สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูรำเพลิน Official พี่น้องก่อนที่จะเดินทางไปบ้านแพงนะคะตองอูกะ มาแวะซื้อของฝากของแซ่บจากชุมแพเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ซื้อ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวกับมีจ้า ข้าวหลามของแซ่บเมืองชุมแพจ้า เพิ่นว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวมีทั้งขาวทั้งดำ เจ้านี้เจ้าเดิมนะคะข้าวหลาม ของดีเมืองชุมแพ หอมเนาะ อันนี้เผาเองมาค่ะแม่
แม่นค่ะ มันเป็นข้าวใหม่นำจ้ะ
อืม ข้าวไหม้ข้าวอ่อนเนาะ
จ้ะ แม่น
เพราะละแม่หอมหอม ข้าวไหม้แล้วก็มาเผาบัดนี้หอมดี นึกว่าแม่นั่นรถอ้อยแล้วสิเมาขลามจอดสะดอกจอดทน จอดแต่โดนๆพุ่น <laughs> เออ คุณพ่อกำลังทุบให้นะคะด้านพุ่นอันนี้อันนี้เป็นข้าวอะไรคะแม่
อันนี้ข้าวขาวค่ะ
ข้าวขาวจะเขียนว่าขาวนะคะ ดำก็จะเขียนว่าดำ แวะซื้อไปฝากทีมงานซื้อไปฝากซ้อไปฝากบอสค่ะ แม่ค้าก็ห่อห่องามงามห่อข้าวหลาม
ข้าวงามก็คือ
ห่อ <laughs> ขอบคุณค่ะ งามคือผู้ซื้อพะนะ เออเฮ็ดดีเนาะ ห่อดีดีห่องามงาม ห่อดีปานนี้เพิ่นสิฮู้บ่นี่ว่าแม่นข้าวหลาม บางคนก็บ่ฮู้เด้เนาะเขาเพิ่นบ่เห็นเนาะ
จ้ะ
เออ
เป็นของฝากมันก็
เป็นของฝากนะคะ นี่เห็นบ่คะ วันนี้ได้ข้าวหลามแล้วก็มะขามหวานนะคะเพิ่งให้ ป้ากับลุงเพิ่นไปขึ้นมะขามหวานมาให้ ได้ประมาณนั้น ห้าหกถุงนี่ล่ะค่ะก็จะไปฝากบอสฝากทีมงานเพิ่น ว่าสิขอแม่ค้าซิมจักบังอยู่ บ่ทันได้กินข้าวเลยหิวข้าวอยากกินข้าวหลาม <laughs> กินข้าวหลามข้าวไหม้แล้วมันนิ่มมันอร่อยดีเจ้านี่เจ้าพิเศษเลยกะทิเพิ่นบ่ห่วง
แม่น
กะทิน้ำตาลข้าวหลามนี่ต้องมีออกรสชาติหวานมันมันค่อยอร่อย เจ้านี่เป็นเจ้าที่ถูกปากที่สุด ถ้าคุณแม่กิตากับพ่อท้องใบได้เฮ็ดอันตองอูกะส่วนมากก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้บ่บ่ได้เพราะว่า อ่าลงไปขายที่กรุงเทพไม่ได้นะคะ ก็นี่ล่ะ ติดกับอันโรคภัยมันหลายก็เลยบ่ได้ไปสุเทียกะ ถ้าสมมติว่าตองอูจะเดินทางไปบ้านแพงจังสิกะ ให้คุณแม่กีตาร์ทำเผื่อแต่ว่าอันนั้นก็เป็นข้าวหลามบอกใหญ่บอกยาว เออ ไม้คนไม้ไม้คนละไซส์กัน อันนี้มันจะเป็นไม้น้อย
ค่ะ
ข้าวหลามไม้สั้น แต่ว่าตองอูก็บ่ค่อยมักสั้นๆดอกมักยาวๆ
ไม่กล้ากับมักยาว
เออแม่ค้าก็มักยาวคือกัน
ขอจอดกองนะแป๊บนึงนะครับ
จ้าบ่เป็นหยังดอกคอย
ข้าวหลาม
คอยละว่าแม่เจ้าสิเมาข้าวหลามแม่จอดแต่โดนๆคอยละโอ๊ยเพิ่นออกง่ายบ่เนาะว่าซั่นนึกว่าแม่ข้าวหลามเบิดแล้วอย่าแม่นบ่จอด รถเพิ่นเสียนะคะรถอ้อย รถอ้อยเพิ่นนั่นอัน เพิ่นเป็นหยังเกี่ยวกับหยังเกี่ยวกับยางหรือว่าเกี่ยวกับอัน
จังหวะ
เกี่ยวกับยางหรือว่าเป็นแบบใด
เป็นดังพวกพวก
โอ้ดังควัก
ที่เป็นน้ำตัวใดเพิ่นอยู่นี่
ดีอยู่ดอกอันอยู่ใกล้สร้างอยู่สร้างกับบ่ไกล เอออยู่ใกล้หม้องซ่อมรถอยู่ บ้านเฮาอันนั้นอันอู่รถหลาย
ค่ะ
ถัดไปนี่ก็จะเป็นบ้านบ้านสำนักงานน้องใหม่เมืองชุมแพนะคะบ้านของคุณพ่อสมานนะคะนี่ หมอลำคณะเก่าแม่นางตองอู่มาอยู่ น้องใหม่เมืองชุมแพ พี่น้องแล้วเฮ็ดดี <laughs> สะอ่อนแล้วห่อห่อข้าวหลามเฮ็ดดีฮะยังว่า <laughs>
ไอ้คือคันเรากินจากบ้างนะ
เอาเอาทุบใส่นี่เลยค่ะเอาเอาใส่ให้หนูอันนี้เลย
ตลอดเนาะ
บ่อันนั้นหนูเดี๋ยวหนูเสียนั้นเอาเพราะว่าสิได้เอาไปอันนี้อยู่ทุบมาลวกก็ได้
คิดไหม
อันบ่บ่ห่อเลยจ้ะห่อเลยก็ได้ห่อเลยก็ได้
เพราะอะไรสิ คือว่าใครอยากกิน
แม่แม่ค้าแม่ค้าแถมให้บ้างนึงนะคะโอ้ยขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณค่ะ
เพิ่นเฮ็ดตั้งว่าหกบังพุ่นน่ะเจ็ดบัง
เอออันนี้ก็อันนี้ก็แถมอยู่ในกล่องก็แถมมาอันนี้นะ ขอบคุณค่ะ มาบ้านก่อนกลับก็ต้องมีของฝาก
จ้ะ
ไปฝากบอดฝากสอบฝากทีมงานแบ่งกันกิน อืมเฮามีของแซ่บประจำอำเภอของเฮาเฮาก็ซื้อ ไปฝากเพิ่นของฝากของต้อน ของฝากชุมแพกับนี่ล่ะพี่น้องข้าวหลามนี่แหละ เออน้ำสายทางนี่เต็มเลยพ่อค้าแม่ขาย ขายข้าวหลาม นั่งโบกรถกันบางคนก็อยากนอนแน่ก็ลุกขึ้นมาเต้นโบกรถรถผ่านมากะถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นอ่าชุมแพอุดรนะคะไปไปอุดรนะคะผ่านหลายผ่านหลายอำเภอผ่านหลายจังหวัดนะคะ จะเป็นอำเภอศรีบุญเรืองจะเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูนแล้วก็พุนละขึ้นไปพุนละเส้นทางเมืองเลยก็ได้
ไอหิวไปส่งแล้วนะ
เอาไปเอามาแม่ค้าเว้าดีหลายแม่ค้านะฮักนะฮักตองอูก็เลยเหมาให้เพิ่นเลยเหมาไปอ่าเหมาไปให้ทีมงานเลยค่ะอ่ะคุณแม่อันนี้ใส่ถุงเลยค่ะ
บอ
ของฝากของต้อนเนาะพี่น้องเนาะกะย่านอันทางอัน มือแรกกะสิมีแมวล่าพร้อมกะย่านบ่คู่กัน นะคะแจกกันไป คนละบังสองบัง ค่ะ พ่อกับแม่เราใจดีดีแล้วแถมให้ก็เลยอันว่ามา ซื้อให้แม่แน่ว่าซั่นว่าก็สิได้ไปพักผ่อน พักผ่อนตื่นแต่เช้าๆลุกขึ้นมาเผาข้าวหลาม เฮ็ดข้าวหลามเผาข้าวหลามตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าว่าซั่น ก็เลยว่าเอ้า เหลืออีกสองร้อยว่าซั่นแม่เอาน้ำสองร้อยแถมให้ห้าบ้างว่าซั่นอ้าวขอบคุณหลายๆขอบคุณแม่ค้าขอบขอบคุณพ่อค้า เออตองอูก็เลย เหมาให้เพิ่น เฮาก็ได้เอาไปฝากทีมงานเฮาเนาะฝากบอสฝากซอฝากพี่น้อง ในรายการแมวล่าเฮาพร้อมสุผู้สุคนก็สิได้กิน คนละบั้งสองบั้ง ซื้อของฝากของต้อนไปแล้วเนาะแม่เนาะ เล็กๆน้อยๆจากเฮาเพราะว่าตองอูก็หากินอยู่น้ำบอดน้ำซอเพิ่นเนาะ เออ
เอาไปได้สิครับ
จ้าเอาเบิดแล้วแม่อ้ายบ่ได้กินแล้วนึกว่าแม่นอ้ายสิจอดเมาเนาะ
โอ้ยไปรอให้เจ้าไปก่อนเดี๋ยวข่อยจะซื้อ
โอ้ยเนาะโทษหลายๆอ้ายโทษหลายๆ เบิดแล้วเกลี้ยงมินลีนแล้ว
สำนักงานหมอลำลำเพลินคนเนาะ
จ้า
ฝาก
สิซื้อไปฝากอันนั้นนั้น พี่น้องไปฝากบอสฝากซ้อฝากทีมงาน กลับมาบ้านมาซองก็ได้ของฝากของต้อนไปติดไม้ติดมือไปในแม่ละเนาะ
ค่ะ
อืม เล็กๆน้อยๆเฮาหากินอยู่น้ำเพิ่น
บ่ครับมันเล็กถึงแลนเคนแล้วก็แลนให้ครับครับอันนี้อันนี้ร้อยเคน กำลัง
เฮ็ดดีเนาะ นี่แม่เทคนิคการมัดนี่แม่แล้วก็หูดดึงนี่แม่เฮ็ดดีดี
ตอนนี้
แล้วหิวไปมันค่อยแน่นไป
ประมาณพัน
อืม
เรื่อย
กว่าประมาณนะครับ
จ้า เฮ็ดดีหยังว่าหนูก็ว่า
ครับผม ปีที่แล้วพันหกพันแปดนะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พันเดี๋ยวนี้พันสาม แต่โรงงานอยู่ที่พันพันร้อยกว่า
เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเหมือนกันค่ะคุณแม่ทั้งแจกทั้งแถม
จ้า
<laughs> ทั้งซื้อทั้งแจกทั้งแถมขอบคุณคุณแม่ค่ะ
จ้า
คุณพ่อกลับแล้วเด้อค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันหน้าเดี๋ยวจะติดตามเพจ
ติดตามช่อง YouTube นะคะ
ตองอู
ตองอูรามเพลิน Official โอเคค่ะพ่อกลับแล้วค่ะ
จ้า
ค่
ขอบคุณมาก
ของฝากของต้อนของดีจากชุมแพพุ่นค่ะ เออข้าวหลามแล้วก็บะขามหวาน นี่ค่ะพี่น้องบะขามหวานมาแล้วจ้ามะขามหวานลูกใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นถุงเป็นถุงจ้าพร้อมที่จะออกเดินทาง เอาไปฝากทีมงานฝากบอดฝากซ้อฝากทุกๆคนค่ะ มะขามหวานเดี๋ยวเตรียมขึ้นรถก่อน นี่จ้าเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกเดินทางค่ะพี่น้องของฝากจากชุมแพ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งดำ หอมหวานมันอร่อยอร่อยข้าวหลาม แล้วก็อันนี้ก็มะขามหวาน อืมเอาไว้จะกินกับข้าวเหนียว ฮ้อนๆแซ่บๆนะคะ แม่นางตองอูกะจะออกเดินทางแล้วเตรียมของเตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่นางตองอูกะ จะขอลาไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่องตองอูรำเพลิน Official เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แม่นางตองอูในเด้อจ้า อย่าลืม กดติดตามนะคะเบิ่งคลิปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยตลอดปีตลอดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ผู้ใดบ่นอนผู้นั้นบ่ได้ไป